มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสี่ จัดคอนเสิร์ตรักไทยหัวใจ สี่ เพื่อเสริมสร้างอุดมการณ์รักชาติ รวมถึงสร้างการรับรู้บทบาทหน้าที่ของกองทัพบก นายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานเปิดกิจกรรมการแสดงดนตรีกองทัพบกเพื่อประชาชน Smile Army กองพันปฏิบัติการจิตวิทยา ศูนย์สงครามพิเศษ หรือว่าคอนเสิร์ตรักไทยหัวใจสี่ภาค ณ เวทีชั่วคราว สนามทุ่งศรีเมืองอุดรธานี โดยมีพลตรียุทธนามีทิพย์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสี่ พันเอกธนาวีวิชาชัย รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดอุดรธานี หัวหน้าส่วนราชการ และพี่น้องประชาชน ร่วมชมและให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก พลตรียุทธนามีทิพย์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสี่ กล่าวว่า ผู้บัญชาการทหารบกมีเจตนารมณ์ต้องการให้กำลังพลของกองทัพและครอบครัว มีความภาคภูมิใจในการเป็นสมาชิกของกองทัพบก และต้องการพัฒนาความสัมพันธ์กับประชาชนทั่วไปในพื้นที่ ในบทบาทของคนไทยด้วยกันเอง มีความรัก ความสามัคคี มีอุดมการณ์ความรักชาติ และการเทิดทูนสถาบัน โดยใช้ขีดความสามารถของกองพันปฏิบัติการจิตวิทยา หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ รวมทั้งเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ให้กับผู้ร่วมกิจกรรมได้รับทราบ จำนวน ยี่สิบเอ็ด ค่าย ทั้ง สี่ กองทัพภาค ในชื่องานแสดงคอนเสิร์ต รักไทยหัวใจสี่ภาค ซึ่งเป็นการแสดงเป็นเวทีที่ สี่ ที่จังหวัดอุดรธานี โดยมีวงดนตรีจากกองพันปฏิบัติการจิตวิทยา หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษร่วมขับกล่อมบทเพลง โดยใช้ชื่อว่า Smile Army และมีวงดุริยางค์มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสี่ ศิลปินพื้นบ้านร่วมแสดง นอกจากนี้ยังสอดแทรกการแสดงที่เสริมสร้างอุดมการณ์การรักชาติ และกิจกรรมสนุกสนานมากมาย พร้อมเชิญชวนชายไทยสมัครเข้ารับราชการเป็นทหารกองประจำการ เพื่อรับใช้ชาติด้วยความภาคภูมิใจอีกด้วย
มาครับผม ขออนุญาตรายงานตัวครับ พี่น้องชาวอุดรสองเบอร์อยู่ไหนสองเบอร์ ตบมือตามผม one two three
ขอสัญญาตลอดจนชั่วกาลเลือดแห่งชายชาติทหารกองทัพบกไทย
พลังเงียบเฉียบขาดแข็งแกร่งในกองสง่าจะลงน้ำจะเดินดินขึ้นเขาท่องนภาศัตรูใดแม้นก้าวไกลไม่เคยกลัวถึงจะสิ้นชีวาเราพร้อมจะสู้พร้อมจะอดทนเข้มแข็งปกป้องและดูแลปวงประชา
ใจชะงาไม่เป็นทาสของชาติใด สืบสานสู้ ตาม